สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียน Drive Thru กับครูไพลินเสร็จล่าค่ะ ในครั้งนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของพลเมืองดีค่ะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนชมอีกเช่นเคยนะคะ เรามาชมพร้อมกันเลยค่ะ
มาดิ ฟันเลยฟันเลยเนี่ยฟันเลย เอาดิ ได้
สองคนนี้มีเรื่องกันนะฮะ ไม่พอใจกันครับเริ่มต้นจากเอามีดดาบแล้วก็เอาหิน มาทุบรถอีกฝ่ายก่อนและภาพนี้ก็เกิดขึ้นฮะ
มาดิ
เป็นไงบ้างคะ ชมวิดีโอไปแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง ใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เรามาดูนะคะว่า ลักษณะของพลเมืองที่ดี มีลักษณะอย่างไรค่ะ ข้อแรก เคารพในสิทธิเสรีภาพและความคิดเห็นของผู้อื่น ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพและความคิดเห็นของตนเองนะคะ ไม่จำเป็นว่าคนอื่นจะต้องคิดเหมือนเรา หรือเราต้องคิดเหมือนกับคนอื่นนะคะ ซึ่งตรงนี้ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพที่ ไม่ เหมือนกันนะคะ มีความชอบมีรสนิยมไม่เหมือนกันดังนั้น เราจะต้องให้ความเคารพในเรื่องของสิทธิเสรีภาพและความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ ข้อที่2มีคุณธรรมและรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนนะคะ เราต้องทราบว่าเรามีบทบาทหน้าที่อะไรในสังคมนะคะ และปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างเข้มแข็งถูกต้องค่ะ มีค่านิยมความเป็นประชาธิปไตย ความเป็นประชาธิปไตยก็คือการเคารพเสียงคนข้างมาก แต่ในการเคารพเสียง ของคนข้างมากนั้นจะต้องไม่ละเลยเสียงส่วนน้อยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะคะ ประเด็นต่อไปค่ะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมก่อนส่วนตน เราอย่าลืมว่านะคะ เราอยู่ในสังคมส่วนรวมต้องมาก่อนประโยชน์ของตนเองนะคะ ประเด็นต่อมาค่ะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมายกติกาของสังคม ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้สังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสงบสุขค่ะ การใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ในประเด็นนี้ก็มีความสำคัญนะคะ จากคลิปวิดีโอเห็นไหมคะ หัวร้อนก็คือการขาดสติ เมื่อขาดสติก็ตัดสินใจอย่างใช้อารมณ์เป็นหลัก ก็ทำให้เกิดปัญหาอย่างที่เราได้ชมคลิปวิดีโอไปนั่นเองค่ะ ประเด็นต่อไปนะคะ ความรักความสามัคคีมีน้ำใจต่อกัน เราอยู่ในสังคมร่วมกันนะคะ สิ่งที่สำคัญจำเป็นที่สุดก็คือเรื่องของความรักความสามัคคีและก็มีน้ำใจต่อกัน จะทำให้เรามีสังคมที่สงบสุขน่าอยู่ค่ะ ประเด็นสุดท้ายนะคะ ซื่อสัตย์สุจริตกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ อันนี้เป็นคุณลักษณะของพลเมืองดีที่มีความสำคัญอีกประการหนึ่งนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมี เสน่ห์ มี บุคคลที่เขาชื่นชมเราแล้วก็เราเป็นผู้ที่รู้คุณต่อผู้มีพระคุณนะคะ เป็นคนที่น่าคบน่าอยู่ด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ เราทราบลักษณะของ พลเมืองดีไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่า หลักธรรมอะไรที่ส่งเสริมให้เราเป็นพลเมืองดีนะคะ หลักธรรมแรกเรียกว่าสามัคคีธรรมค่ะ สามัคคีธรรมคืออะไร คือความร่วมมือร่วมใจและการให้ความช่วยเหลือกันเพื่อส่วนรวม ในลักษณะไหนได้บ้างนะคะ ประเด็นแรกคือ ช่วยกันวางแผนการทำงานอย่างเต็มอกเต็มใจนะคะ ร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่อให้งานนั้นสำเร็จ มีการรับฟังข้อเสนอแนะระหว่างกันเพื่อการพัฒนางานค่ะ แล้วก็คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลัก อันนี้คือ หลักธรรมของพลเมืองดีในเรื่องของสามัคคีธรรมค่ะ หลักธรรมที่สองสำหรับที่จะช่วยส่งเสริมให้เราเป็นพลเมืองดีได้นั้นนะคะ เรียกว่าปัญญาธรรมค่ะ ปัญญาธรรมคืออะไร คือการใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ คืออะไรบ้างคะ ก็คือการมีความคิดมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล นะคะ จะทำอะไรเราต้องคิด คิดให้มาก คิดให้เยอะ คิดให้รอบคอบนะคะ และมองผลไปข้างหน้านะคะ การแสดงความคิดเห็นอย่างเหมาะสมไม่มีอคติ นั่นคือเราต้องมีอุเบกขา ก็คือการมีความเป็นกลางทางความคิด ไม่มีอคติสอดแทรกในการแสดงความคิดเห็นนั่นเองค่ะ รู้จักคิดวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์อย่างมีเหตุผลนะคะทำอะไรใช้เหตุและผลเป็นหลักในการคิด วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นะคะ ประเด็นสุดท้ายเป็นเรื่องของการคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่สามัคคีธรรมมาจนถึงปัญญาธรรม ในข้อหนึ่งคือของลักษณะของพลเมืองดีนะคะก็คือการคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักค่ะ คุณธรรมข้อที่3นะคะสำหรับพลเมืองดี มีชื่อว่าคารวะธรรมค่ะ คารวะธรรมคือการมีความเคารพต่อสิ่งต่างๆเคารพอะไรบ้างคะเคารพบุคคลค่ะซึ่งได้แก่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ลุงป้าน้าอา ผู้ใหญ่ นะคะ เคารพกฎหมายกฎหมายสร้างไว้เพื่อ ให้ประเทศให้ชุมชนให้สังคมให้บ้านเมืองเป็นไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะดังนั้นพลเมืองจะต้องให้ความเคารพต่อกฎหมายนะคะ สิทธิของผู้อื่นกฎหมายได้ระบุสิทธิของเรานะคะใน สิ่งต่างๆไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้น ผู้อื่นจะละเมิดสิทธิเราไม่ได้และเราก็ไม่สามารถจะละเมิดสิทธิของผู้อื่นได้เหมือนกันนะคะ และก็มีความเคารพต่อความคิดเห็นของผู้อื่น นะคะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญทีเดียวในการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะเราอาจจะคิดเห็นไม่เหมือนคนอื่นและคนอื่นก็คิดไม่เหมือนกับเราดังนั้นการที่คนอื่นคิดไม่เหมือนกับเราใช่ว่าจะเป็นความแตกแยกระหว่างเราและเขาเพราะว่า ความคิดเห็นของแต่ละคนนั้นขึ้นอยู่กับ ทัศนคติ ภูมิหลังหรือแนวคิดของแต่ละคนดังนั้นการคิด ที่แตกต่างกันไม่ได้หมายความว่าเป็นความผิดปกติหรือความผิดแปลกนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องของคารวะธรรมค่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าหลักปฏิบัติของพลเมืองดีนั้นมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเคารพเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตย ข้อที่2การปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบของสังคมซึ่งกฎหมายและระเบียบสังคมนี้นะคะสร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะทำให้สังคมนั้นมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็ทำให้การพัฒนาประเทศนั้นเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในระดับต่างๆ ในสังคมเรานะคะ เราจะเห็นว่ามีการเลือกตั้งอยู่หลายชนิดนะคะ อย่างเช่น เลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเอ่ย เลือกตั้งสภาเทศบาลตำบลเอ่ย เลือกตั้งผู้แทนราษฎรเป็นต้นนะคะ การป้องกันประเทศและการรับราชการทหาร อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ชายไทยทุกคนที่จะต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารเมื่อมีอายุ 21 ปีค่ะ อนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่ของพลเมืองดีทุกคนที่พึงปฏิบัตินะคะ ก็คือมีส่วนร่วมในเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งในบ้านเราก็มีประเพณีที่มีความสำคัญและคือเคียงคู่กับสังคมไทยเรามา ยาวนานอย่างเช่น ประเพณียี่เป็ง ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีแห่เทียนพรรษาเป็นต้นนะคะ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นสำหรับพลเมืองดีนะคะ เป็นหน้าที่ที่ทุกคนจะต้องตระหนักและร่วมมือกันนะคะ เพราะว่า ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและพลังงานใช้แล้วหมดไปนะคะ ดังนั้นเราจะต้องใช้อย่างรู้คุณค่าและร่วมกันอนุรักษ์เพื่อจะได้ใช้อย่างให้มีใช้อย่างยาวนานนะคะ ต่อไปช่วยเหลือทางราชการค่ะ ในตรงนี้หมายถึงการช่วยเหลือในสิ่งที่ เราเรียกว่าเป็นหูเป็นตาค่ะ ถ้าเราพบความผิดปกติ น่าสงสัย เราควรจะแจ้งให้กับทางราชการทราบนะคะ อย่าไปทำเองนะคะเด็กๆ ต้องแจ้งให้หน่วยงานทางราชการทราบหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ เด็กๆอย่าไปทำเองนะคะ เสียภาษีอากรค่ะ เสียภาษีอากรเป็นเรื่องของพลเมืองที่มีรายได้พึงประเมินนะคะ เมื่อมีเงินเดือนแล้ว หักลดหย่อน ภาษีเรียบร้อยแล้วจะมีรายได้สุทธิ ถ้าเกินตามที่กฎหมายกำหนดเราจะต้องไปเสียภาษีค่ะ เงินภาษีตรงนี้จะใช้ในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ เช่น ด้านสาธารณสุข ด้านการคมนาคม แม้กระทั่งด้านการศึกษาก็ใช้เงินภาษีอากรตรงนี้ไปใช้ในการพัฒนาประเทศค่ะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นหลักปฏิบัติของพลเมืองดีค่ะ เอาละค่ะ เรียนรู้เรื่องของพลเมืองดีกันแล้วนะคะ คุณครูก็จะมอบหมายงานให้เด็กๆไปทำกันนะคะ โดยให้นักเรียนสำรวจตนเองเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีนะคะ โดยให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอ บอกเล่าเรื่องราวของตนเองนะคะ หรือนักเรียนจะถนัดในการเขียนก็ได้ โดยเขียนลงในสมุดงานนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูป ส่งมาให้คุณครูนะคะ ทางกลุ่มไลน์ของห้องเรียนของเราที่ชื่อว่าชมรมห้องป.5 นะคะสำหรับในครั้งนี้นะคะ เราเรียนรู้เรื่องของพลเมืองดีเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเข้าไปดูความรู้อื่นๆในช่อง YouTube ของโรงเรียน และกดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ